สวัสดีครับ ผมชื่อวรสิทธิ์เหล่าถาวรครับ ก็เป็น founder ของ Woka นะครับ Woka ก็ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับ โดยเราโฟกัสไปที่ปัญหาเรื่องของการยืนและการเดินครับ โดยอุปกรณ์ที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยครับ เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะให้คนไทยนะครับเข้าถึงอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพในราคาที่เข้าถึงได้นะครับ โดยเรามีความตั้งใจนะครับว่าเราอยากจะให้ผู้ป่วยกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งนะครับ ตาม tagline ของเรานะครับ Woka Live Your Life Again กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งครับ
เมื่อกี้เนี่ยเราได้ลองสามเครื่องด้วยกันมันมีเครื่องแรกนั่นก็คือเครื่องตัวนี้คือเป็นเหมือนประมาณ
ครับ Standy Go
StandyGo
ฝึกยืน
ฝึกยืน
ครับ
สำหรับเขาเรียกมีสามระดับ
มีสามระดับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับที่แบบรุนแรงที่สุด
อืม
ก็คือ
เริ่มจากการยืนก่อน
เริ่มจากการยืนก่อนก็ใช้ StandyGo
Standy Go
เออ
คือเวลาที่เรายืนนะครับ ถ้าเราพูดถึงการยืนเราไม่ได้ยืนเฉยๆ เรายืนเพื่อฝึกเพื่อจะไปต่อข้างหน้านะครับ
อืม
แปลว่าเป้าหมายของการอยู่บน Standy Go ก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้ยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ โดยที่เข่าเราหรือแข้งเราไม่พิงกับตัว support นะครับ อันนี้คือเป้าหมายของการฝึกบน
อืม
Standy Go ใช่ครับ
แล้วก็ไล่ระดับออกมาเป็น
เป็น Space Walker
Space Walker
เป็นตัวที่สองของเรา
ตัวที่สองตัวที่สองนี่คือมีระดับความรุนแรงของของร่างกายที่แบบน้อยลงกว่าครั้งอันแรก
ใช่ ใช่ครับ ก็คือดีขึ้นผู้ป่วยต้องพอที่จะนั่งได้บ้างละ
ดีขึ้น
แล้วก็
นั่งในที่นี้คือทรงตัว
นั่งทรงตัวข้างเตียงได้บ้างโดยที่ไม่ไม่ล้มไม่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ่า ไม่มีอะไรพิง
แล้วก็เวลาที่เรายืนอย่างเงี้ยสักสองคนอย่างเงี้ยช่วยกันประคองแล้วยังพอไหว อันนั้นอันนั้นเป็นตัวบ่งชี้ว่าเรากำลังจะใช้ Space Walker ได้ละ
อ่าอันที่สามก็คือ
นะครับ ก็เป็น Sky Walker
Sky Walker
ก็ดีขึ้นมาอีก อันนี้จะเป็นผู้สูงอายุที่หรือคนที่เดินด้วย Walker สี่ขาได้ประมาณหนึ่งแต่ว่ามีความเสี่ยงในการล้ม
อืม
ก็จะเป็นตัว Sky Walker ซึ่งตอนนี้เราเล่นเป็นซีรีส์เลยครับ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่คนที่ยังยืนไม่ได้ จนถึงเริ่มยืนได้ เริ่มเริ่มยกขา เริ่มก้าว เริ่มเดิน จนถึงเดินได้แล้วกลัวล้ม ตอนนี้จบอยู่ที่
อืม
สาม ตัวของเรา
วอค่าคืออะไรเล่าความเป็นมาให้ฟังหน่อยสิคะ
อ่า Woka ตอนนั้นเราเราได้ชื่อนี้มาครับ ตอนสมัยตอนที่เราไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะครับ มันชื่อว่างาน iCreate ครับ iCreate มันเป็นงานที่รวบรวมนวัตกรรม Assistive Device ทั่วโลกเลย มารวมกันอยู่ที่ที่นี่ แล้วก็แข่งกัน แล้วคนญี่ปุ่นมามาเห็นเรา
อืม
เขาก็เรียกเราว่า Space Woka Space Woka
อ๋อเหรอ อ่ะ ทำ
Walk Walk แล้วก็เลยเออ Woka นี่
เออชื่อน่ารักดี
น่ารักดี แล้วก็เลยแบบเออมันสื่อถึงคำว่า walker walk อะไรเนี้ยแล้วก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อแบรนด์แล้วว่า
อ่า
Woka
เอาแล้วทำไมถึงมาให้ความสนใจในเรื่องของนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุคนพิการ
อันนั้นต้องย้อนกลับไปเท้าความไปตั้งแต่สมัยเราผมเรียนอยู่ตั้งแต่ปริญญาตรีเลยครับ ตอนนั้นเราก็พยายามมองแล้วว่าเฮ้ยเราจบไปเนี่ยเราอยากจะทำงานที่เราแบบเราชอบนะทำธุรตอนนั้นมีอยู่สองอย่างก็คือทำธุรกิจส่วนตัวกับเป็นนักบิน นักบินเนี่ยก็ตอนนั้นก็ไปลองสอบดูครับก็ตอนนั้นตกภาษาอังกฤษมั้งครับตอนนั้นตกภาษาอังกฤษก็ก็เลยแบบเข้าแลบอาจารย์บรรยงก็คือที่
อืม
ซี ดี Square ที่ธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อาจารย์บรรยงท่านทำงานวิจัยเกี่ยวข้องกับใน field ของผู้สูงอายุคนพิการอยู่ละแล้วเขาก็เอาเราเนี่ยแหละครับไป ทำเริ่มต้นจากปัญหาแรกเลยคือแผลกดทับ แล้วก็เลยเริ่มเห็นแล้วเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเนาะผู้ป่วยคนที่เขาลำบากนู่นนี่นั่น คนที่เขาเดินไม่ได้ หรือว่าคนที่เขาแบบติดเตียงอะไรเงี้ยครับเราก็เลย ลองทำนวัตกรรมแรกดูนะครับแล้วเราก็พบว่าอันแรกเลย เราได้ใช้ความรู้ที่เราแบบ เรียนมาเนี่ยครับในแรกด้านของการออกแบบเนี่ยไปช่วยคนอื่นเขาเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่มีคุณค่า เวลาที่ลูกค้าเขาจ่ายเงินให้เราครับมันเป็นงานที่ เขารู้สึกขอบคุณเราอย่างใจจริงเนี่ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำต่อ
อืม อ
ก็เลยเลือกเลือกืเรียนปริญญาโทเพื่อหา
ม
Product Product Hero ที่เราจะเอามาต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์ให้ได้ ก็เลยมา
อื ม
โฟกัสที่ปัญหาเรื่องของการเดินและการยืน
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโวค่า
ครับ ใช่ครับใช่
อืมแล้วตัวแรกที่คิดค้นคือตัวไหนอะคะ
ตัวสมัยตัวปริญญาโทที่เราคิดค้นออกมาตัวแรกคือเป็น Space Walker นี่แหละครับ
ตัว Space Walker เลย
Space Walker เลยเราเราตั้งใจว่าเราจะทำเรื่องเดินนี่แหละทำไงก็ได้ให้คนไปฝึกที่บ้านได้ อันนี้คืออันนี้คือโจทย์นะครับ แล้วเราก็เริ่มมองเลยว่าปัญหาของการ
อืม อ่ะ pain point ที่
ฝึกที่บ้าน pain point มีอะไรบ้างอะเรื่องของการเดินทาง
pain point คืออะไร อืม
เรื่องของ
อืม
ค่าใช้จ่าย เรื่องของการพยุง เรื่องของส่วนของตัวผู้ป่วยเองที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้เขายืนได้ให้เขาเดินได้แบบแบบ safe safe มั่นใจ ตอนนั้นจบที่ประมาณหก หก prototype
อืม
กว่าที่เราจะ launch ออกมาเป็นเป็นตัวที่เราจะกล้าไปใช้กับผู้ป่วยจริงๆได้
อืม
ครับหกตัว
ไอตอนที่เราคิดค้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการสนับสนุนจากภาครัฐ
ถูกต้องครับ
ในการคิดค้นนวัตกรรมนี้มา
ถูกต้องครับ เอาสมมุติว่าถ้าเรามีประสบการณ์มันก็จะผิดพลาดน้อย มันก็จะอาจจะจบแค่สองตัวสามตัว แต่ว่าถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยเราอาจจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาด ซึ่งการผิดพลาดนี่แหละครับเงินหมื่นเหมือนแบงค์ยี่สิบ อ่าเงินหมื่นเหมือนแบงค์ยี่สิบเลย จ่าย หมื่นหมื่นหมื่นแบงค์ยี่สิบนั่นแหละครับ
อื
อ่าถ้าช่วงนั้นนะครับเราก็จะได้รับงบประมาณสนับสนุนจากวชครับอ่าสำนักงานคณะกรรมการวิจัย
ม อืม
แห่งชาติ
แห่งชาติ
ครับก็ช่วย เริ่มต้นจากศูนย์จนมาจบที่ prototype สี่ประมาณเนี้ยครับ
ตัวที่สี่
จนจนจบ clinical trial ในในผู้สูงอายุ อันนี้เหมือนว่าเป็นบันไดด่านแรกเป็น barrier ของคนทำเครื่องมือแพทย์เลย ว่า มันไม่ใช่บอกว่าเราจะดีไซน์ออกมาปุ๊บเราไปใช้แล้วเป็นเครื่องมือแพทย์ครับ คือมันจะมีกฎหมายมีมาตรฐานอะไรที่
อ๋อ
cover เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า standard safety เนาะหรือว่าในเรื่องของการทำ clinical trial ในคนจริงๆ มีการ
อ๋อ
ขอจริยธรรมมีการอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตรงเนี้ยมัน มันมองว่าถ้าไม่ได้มหาลัยช่วยหรือว่าไม่ได้แบบ ทุนวิจัยหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันทำเองยาก สมมติว่าเราก็จะเริ่มฝึก squat นะครับ เรายืนอันนี้คือฝึกยืน ทิ้งตัวนั่งครับ
นั่งยังไง
อ่ะเรายืนครับ
อ๋อ อ๋อเออ
นับหนึ่ง squat นะครับ นั่ง
โอ้
ออกแรงครับ
ตรงกล้ามเนื้อ หัวเข่า
กล้ามเนื้อขาเต็มที่เลย ไม่ใช่แขนเลยสี่ทิ้งตัวนั่งครับ
เออ
ออกแรง
โอ้โห
ห้าประมาณนี้ครับ
เออ
สิบห้าครั้งสามเซตสี่เซต อันนี้คือเราจะมีอยู่ห้า step คือฝึกยืน ฝึกเหยียด ฝึกยก ฝึกก้าว ฝึกเดิน
นอกจาก ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งได้แล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าจะดึงมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์กับคนที่พิการหรือว่าผู้สูงอายุได้จริงๆยังไงนั่นก็คือต้องมาต่อยอดแหละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ คือตรงเนี้ยครับผมมองว่าการที่เราจะทำนวัตกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา แล้วเรามองไปถึงขั้น commercial หรือว่าขายของได้นะครับ เราจะต้องเริ่มเริ่มมองแต่ day one เลยวันแรกเลยว่าปัญหาที่เราเลือกเนี่ยมันมีตลาดหรือเปล่า บางทีสิ่งที่ฉันอยากทำมันมันไม่ได้มีตลาดหรือมันหรือมันไม่ได้มี pain อยู่ในตลาด สุดท้ายแล้วมันก็เราก็จะเจออีกอีกอีกหลาย ๆ อย่างครับที่เราพอเราทำไปทำไปแล้วขายไม่ได้สักทีทำไมมันขายยากอย่างนี้ทำไมมันอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะแบบ
อืม ไปต่อไม่ได้
แค่ตั้งแต่ day one วันแรกเลยไอ้ปัญหาที่เราเลือกมาเนี่ยมันยังไม่ได้มี impact มากพอหรือว่าหรือว่าจะทำให้เขาจ่ายตังค์ให้เราได้เงี้ยครับ
อืม
เราผมจะมีจุดที่ พิจารณาอยู่สามอย่างส่วนตัวของผมนะครับ
ค่ะ
หนักใหญ่ยาว ปัญหาหนัก ยืนไม่ได้ เดินไม่ได้ อะไรที่เราคิดว่าเราเป็น pain point สำหรับเรา เช่นเราหิวข้าวอย่างเงี้ยอย่าง Grab อย่างเงี้ยครับเรา หิวข้าวเราขี้เกียจเดินไปซื้อของแล้วก็สั่งเขามาส่ง
โทรสั่ง
แล้วปัญหาไอ้หนักๆเนี่ยหิวข้าวเดินไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันจะไม่ใช่มีเราคนเดียว มันจะเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ แล้วปัญหาเนี้ยก็จะไม่จบไปแค่หนึ่งสัปดาห์จบไป มันจะวนลูปเป็นวัฏจักรหนึ่งเดือนหนึ่งปีสิบปีก็ยังอยู่ไอ้ปัญหาเนี้ยครับที่ยังไม่รับการแก้ไขเนี่ยถ้าเรามีสามองค์ประกอบครบผมมองว่ามันจะเป็นเหมือนปัจจัยที่พิจารณาได้ว่าปัญหาเนี้ยน่าทำ
อืมเอาแล้วทีนี้ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายหรือ user ครั้งแรกที่ทางนัดคิดคือใครผู้สูงอายุหรือคนพิการ
ตอนแรกเรามองตัวโปรโตคอลของผู้ป่วยนะครับว่าต้องพอ ยืนได้บ้างแล้ว
อืม
แบบดีๆประมาณนึงอย่างเงี้ยครับ อย่างทุกวันเนี่ยครับ เราทำไปทำมา เด็กก็เยอะเหลือเกิน
เด็กคือ
เด็ก ซี พี เจ็ดขวบ สิบขวบอะไรเงี้ย
อ๋อก็ไปเจออีกอย่างนี้อีกอ่า
เจอเต็มไปหมด แล้วเขาบอกว่าคุณแม่บอกว่าเฮ้ยอยากใช้ Space Walker อ่ะแปลงเครื่องให้เราได้ไหมทำให้มันเตี้ยๆแล้วก็เลยต้องไปนั่งตัดเครื่องต้องไปนั่งโมเครื่องให้มันแบบว่าเตี้ยๆแต่ถึงเวลาจริงน้ำหนักไปยังห้าสิบโลอยู่เราก็แบบเห็นละไอ้ตัวตลาดเด็กเด็กตรงเนี้ยครับก็ก็เป็นอะไรที่มันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเหมือนกันพ่อแม่เขาก็อยากจะใช้ให้ลูกเขาได้เดิน
ใช่
แล้วก็ไม่มีทางเลือกมากก็เลยต้องเอาของเราไปนั่งแปลงการตัดกันให้มันสั้นอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยจะต้องคิดแล้วว่าต้องทำต่อของเด็กครับประมาณนี้
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นนวัตกรรมต่างๆมันก็ก็จะและพัฒนาไปเรื่อยๆตาม user
ใช่ใช่เพราะเราก็อยู่ในตลาดตรงนี้มาแล้วก็มองเห็นลูกค้าอยู่เหมือนกันว่าว่าแบบมันมีกลุ่มไหนบ้างที่ที่ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขตรงเนี้ยครับ
อื ม
pain point
เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการพัฒนาองค์กรโวค่าของนัดมองในเรื่องของการพัฒนาไปถึงจุดไหน
ถ้าในสองส่วนครับในแง่ของธุรกิจ business นะครับคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดเลยของการทำ business ก็คือการขายนี่แหละครับเราจะอยู่รอดได้ไม่ได้เราจะมีเงินจ่ายลูกน้องไหมก็คือการขายของเรานี่แหละยังไงเราก็ต้องขายให้ได้ยอดขายดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
อืม อืม
บน based on ที่ว่า ไม่ได้เอากำไรสูงสุด เพราะว่าถ้าเราคิดเรามองว่าเราไม่ต้องขายเยอะหรอกเราเอากำไรสูงนิดนึงขายได้น้อยลงอย่างเงี้ยบางที
อืม
user ก็จะใช้ใช้น้อยแต่ว่าบางทีเรา margin สูงขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็อยู่ได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็มองว่าให้มัน
อืม balance กันนะ
ไป balance กันไปกันได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ ต้องไม่ทิ้งงานวิจัย นะครับเราสมมุติว่า Space Walker เนี่ยครับโตมาสี่ปีละถ้าเรายังใช้มันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วมันก็เหมือนถอยหลังไปเรื่อยๆมันก็จะมีนวัตกรรมที่ที่มันดีขึ้นดีขึ้น
อ่าต้องเปลี่ยน ให้เข้ากับยุคสมัย
เราก็ต้องเราก็ต้องพยายาม ดีไซน์ให้มันตอบโจทย์กับยุคสมัยหรือว่าตอบโจทย์กับ pain ที่เราไปเจอมาในตลาดปัญหาการใช้งาน feedback ลูกค้าเอามาปรับปรุงให้มันเป็นอะไรที่มันดีขึ้นนะครับเพราะเรามองว่า
อืม
จุดที่จะทำให้องค์กรเรา มี value มีคุณค่า อาจจะเป็นเรื่องของงานวิจัยพวกนี้ด้วยครับที่ที่ทำให้เราไปต่อได้ไม่ไม่ตายภายในระยะเวลารวดเร็ว
อืม
นะครับ
อืมเพราะจริงๆแล้วถ้ามองในเรื่องของตัวโวค่า เป็นสตาร์ทอัพอย่าง
เป็นสตาร์ทอัพ
ใช่ไหมคะ
ผมผมมองว่านิยามของคำว่าสตาร์ทอัพอะครับคือเราจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ โดยใช้ networking ซึ่งนิยามของเราอะอาจจะ อาจจะไม่ตรงกับตรงนั้นมาก
อืม
แต่แต่เราก็มองว่าสิ่งที่เรานิยามตรงกับเรามากสุดคือเราเป็น Tech เอส เอ็ม อี Tech ก็คือเทคโนโลยี เอส เอ็ม อี ก็คือเหมือนว่าเป็นธุรกิจที่ที่เหมือนแบบ เป็นฮาร์ดฮาร์ดแวร์เนี่ยแหละครับผลิตของออกมาแล้วก็ขายแต่มันเป็นเทคโนโลยีที่เราดีไซน์ออกแบบขึ้นมาเองแต่ว่าถ้าเป็นมุมมองเรื่องของสตาร์ทอัพเราก็ถือว่าเราเป็นสตาร์ทอัพเพราะว่าเราก็เป็นธุรกิจที่ที่ใหม่แล้วก็ มันมันก็ยังแบบไม่ได้มีคนที่มาเล่นอยู่ในตลาดเนี่ยเยอะเราก็คือต้องลองอะไรหลายๆอย่าง ก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นสตาร์ทอัพเหมือนกัน ครับมองได้ทั้งสองมุมมอง
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้นิยามตรงกับพจนานุกรมสตาร์ทอัพแบบนั้น
คำว่า อ่าที่เขาจะต้องไประดับยูนิคอร์น
อะไรประมาณนั้นใช่ใช่
มองมองตัวเองไปถึงนั้นไหม
ใช่ครับไม่ไม่ครับคือเรามองว่าธุรกิจเราเราอยู่ได้ น้องๆเรามีชีวิตที่ดีขึ้น
อืมแต่สิ่งที่สำคัญคือพัฒนาคุณภาพชีวิต
แล้วก็ ถูกถูกต้องครับ สิ่งที่สำคัญคือ
อันนี้ อืม
คืออ่าสิ่งที่เราทำทุกทุกวันเนี่ยเราทำเพื่อให้อ่าผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งเหมือน tagline เราครับ
อืม
Live your life again นะครับ
ใช่พี่ชอบคำนี้มากเลยเพราะว่าเมื่อตอนที่พี่ทดลองใช้ตอนต้นรายการ
กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง
พี่รู้สึกว่า มันทำให้กล้ามเนื้อในหลายๆส่วนที่เราไม่เคยได้ใช้
อืม
เอ้ยมันจำได้มันจำเฮ้ยอันเนี้ยมัดเนี้ยใช้พี่ก็เชื่อว่าคุณภาพชีวิตของคน ที่อาจจะนั่งรถเข็นหรือว่าอาจจะนอนเตียงเราไม่ไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆมาตอบสนองเขาแต่ตัวนี้น่าจะจะช่วยให้เขาสามารถที่จะ มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนสิ่งที่ทางนัดคิดว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เครื่องยืนนะเพราะว่า
ใช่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 ครับ
การยืนเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มากๆเลยนะคะแต่อย่างบางบางทีเนี่ยบางทีเลยนะพี่ไปโรงพยาบาลนะคะคุณหมอวัดความดันพี่เงี้ยพี่นั่งรถวีลแชร์เนี่ยหมอวัดความดันพี่แล้วบอกว่าความดันต่ำ
ใช่ใช่ครับ อืมอืมอืม ครับ
ห้าสิบพี่บอกปกติ
ปกติ
<laughs> เรารู้ว่าเราอะปกติเพราะว่าเรานั่งเราใช้ชีวิตในการนั่งเยอะแต่ถ้าเราได้ลุกขึ้นมายืน
อืม
เราก็จะมีเลือดลมที่หมุนเวียน
ถูกต้องครับ เพราะว่ามนุษย์เราถูกออกแบบมาเพื่อยืน
อืม
มนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อให้นอนทั้งวันหรือนั่งทั้งวัน เพราะว่าการที่เรานอนทั้งวันนั่งทั้งวันเนี่ยหัวใจเราครับชินกับการสูบฉีดแนวแนว
ระดับเนี้ยแนวนอน
นอนในแนวนั่งอะไรเงี้ยครับ พอเรายืนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหัวใจมันไม่เคยที่จะต้องสูบอีกนึงอาจจะหน้ามืดอาจจะอะไรอย่างนี้ได้
อีกแบบหนึ่งแล้ว โอ้แค่ยืนแป๊บเดียวรู้สึกเลยนะว่ามันแบบเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เครื่องยืนเครื่องเดียวเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นคุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นมากๆอืม
ถูกต้องครับแค่ยืน แค่ยืนก็ทำอะไรให้หลาย ๆ อย่างดีขึ้นได้ละ
อืม
นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเดินนะครับ ผมผมจะล็อกล้อ ผมผลักปุ๊บ ลองเดินที่เราเคยเดินครับ อ่ะทีละก้าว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  ซ้ายก่อน ซ้ายครับ ซ้ายปุ๊บลงน้ำหนัก ถ่ายน้ำหนักไปหาซ้ายครับ ดีครับ เก่งมาก การการการเดินมีการงอเข่าด้วยครับ งอเข่า ยกขาวาง ดีมาก ดีมากครับ วางเต็มขาไปข้างหน้า อะไรประมาณนี้ครับ ฝึกเดินครับ ฝึกเดิน
ใน pain point หรือว่าอุปสรรคปัญหาที่ทาง Woka หรือว่านัดเจอ แล้วมองว่าอยากจะฝากถึงสังคม ที่จะให้นวัตกรรมอย่างเงี้ยอยู่ในสังคมได้ อยากที่จะฝากอะไรคะ
ก็สิ่งที่ทาง Woka ตั้งใจที่จะทำตัวตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากจะให้คนไทยเข้าถึงอุปกรณ์พวกเนี้ยที่มีประสิทธิภาพในราคาที่พอจะเข้าถึงได้
อื
นะครับเราไม่ได้
ม
base on ว่าเราจะต้องกำไรสูงสุดเนาะ
เพราะว่าเวลาสมมติเราไปเจอนวัตกรรมอย่างเงี้ยเราไม่กล้าถามราคาแล้ว
ถูกต้องนะครับ เราจะเห็นภาพพวกเนี้ยเฮ้ยเรา
อยากใช้อะแต่อุ้ยแพงไหมอะ
อยากใช้แต่ว่าแบบ ในในมายาคติหรืออะไรเนี่ยของเราว่าแพงแน่นอนเราเราไม่มีโอกาสได้ใช้หรอกนะครับ
ตัดโอกาสตัวเองเลยไม่กล้าถามเลย
ใช่ แต่เราก็พยายามที่จะออกแบบตัวของ business model หรือหรือว่าแบบช่องทางที่เราจะจะขายของของเราอะครับ ให้ option กับลูกค้าหลาย ๆ อย่าง ซื้อขาดเช่าไปใช้
อืม
หายก็หายก็เอามาคืนหรือว่าเป็นแพ็กเกจกายภาพไปเลย
อื ม
ให้คนพร้อมกับเครื่อง แล้วก็ไม่ต้องซื้อของเราอะครับเขาเรามีอยู่สามตัว เอาเอาไปทีละตัว ดีขึ้นมาก็เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่ง
อ
พร้อมกับคืนด้วยไปอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยครับก็พยายามที่จะออกแบบมาให้
ม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากซื้อเครื่อง ทุกคนเขาอยากเขาอยากหายเขาอยากซื้อ solution ในการหายเขาไม่ได้อยากซื้อเครื่องขอ่งเรา
ใช ใช
นะครับเราเราไม่จำเป็นต้องไปขายเครื่องเราขายวิธีการที่ทำให้เขาหาย
่ อืมอันนี้ถ้าเกิดมองในกลุ่มเป้าหมายที่เป็น
ครับ
user ในตลาดอาจจะมีจำนวนน้อยที่จะสามารถเข้าถึงได้แต่เราก็พยายามที่จะหาช่องทางให้เขา
ถูก ต้องครับ
สามารถเข้าถึงนวัตกรรมนี้ได้แต่ถ้าเป็นในส่วนของภาครัฐล่ะคะ
ใช่ อ่าผมมองว่าตรงเนี้ยครับ ถ้าอุปกรณ์พวกเนี้ยไปอยู่ไปอยู่ใน ภาครัฐ เช่นรพสตหรืออนามัยชุมชน หรือว่าแบบตามศูนย์สาธารณสุขต่างๆเนี่ยครับ มันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสการเข้าถึงอุปกรณ์ของคนไทย
อื
จากการที่อุปกรณ์เข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาในชุมชนนะครับพอมันมีอุปกรณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ม อืม
เดี๋ยววิธีการมันมาตามเอง คนจะมาฝึก คนมามา เช่นแบบ มันมีชมรมคนอยากเดินอยู่ที่โคราชเคยได้ยินไหมครับ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
หลวงพ่อท่านหนึ่งเขาทำชมรมอยู่ในวัดอะครับ แล้วแบบเขามีกฎในชมรมแบบเข้มแข็งมากเลยนะ ชมรมคนอยากเดิน เขาก็จะมีอุปกรณ์แบบบ้านๆของเขาอะแล้วคนที่เขาเข้ามาเนี่ยครับ
อ่า
ก็จะแบบทุกคนอยากเดินหมดมา active มาเดิน ผมว่าตรงนั้นอะ น่าลอง search Facebook ดูก็ได้ครับชมรมคนอยากเดิน ผมว่าตรงนั้นอะ น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็น role model ที่แบบว่าพอมันไปอยู่ในชุมชนขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อื ม
แล้วคนในชุมชนอะ
ช่วยกัน
เขาเขาอยากหายเขาก็มารวมตัวกันเป็นเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มามาทำเป็น กลุ่มคนอยากเดินได้อย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อื
เช่นที่ที่โคราชอย่างเงี้ยครับ
ม
ลองไปดูครับคึกคักมาก
โอกาสในการที่จะพัฒนายังไงมันมีโอกาสดีขึ้นแน่ๆเพราะเมื่อกี้พี่ทดลองรู้ได้เลยแค่ห้านาที รู้สึกว่า ได้ออกกำลังกายจริงๆ
ใช่ครับ คือถ้าเราถ้าเรามองไปที่ปัญหาต้นตอของปัญหาจริงๆที่ที่คนเดินไม่ได้จริงๆอะครับ ผมมองว่าหลายๆคนนะครับมีข้อจำกัดในเรื่องของการฝึกเดินที่บ้านกันเยอะ พอมันมีข้อจำกัดเยอะ เช่น เช่น จะมีใครมาจับฉัน
ใช่
ฉันจะมั่นใจไหมเขาจะยืนแล้วเขาจะเอาฉันอยู่
ใช่ใช
ฉัน่จะล้มไหม พอพอมันเกิดความกลัวพวกนี้ขึ้นมาเยอะๆอะสุดท้ายแล้วเรานอนเรานั่ง พอเรานอนเรานั่งมันมันเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปัญหาต่อ
การเสียโอกาสที่เขาจะกลับมาได้
อืม
จากการที่เขามีอุปกรณ์ดีๆเข้ามาช่วยอะครับ แล้วเขาได้ยืนได้เดินตั้งแต่ day one วันแรกๆอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามองในภาพของเศรษฐกิจภาพกว้างอย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยพอเราคนเราไม่พิการเนาะนะครับงบประมาณที่เข้าไปดูแลตรงส่วนของคนที่พิการอย่างเงี้ยก็อาจจะลดลง
ลดน้อยลงแล้วเขาก็สามารถกลับคืนสู่สังคมแล้วก็กลับมาอ่าพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ ถูกต้อง เศรษฐกิจกลับมาทำอาชีพ ใช่ครับเพื่อเศรษฐกิจต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อืม เพราะฉะนั้นอีกตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถไปอยู่ที่บ้านได้ด้วยแล้วก็ภาครัฐก็สามารถที่จะมีเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ราคาสูง
เพราะ เพราะว่าเรามองว่าจริงๆครับการทำกายภาพบำบัดนะครับต้องทำทุกวัน ถ้าเราทำสัปดาห์ละสามครั้งอีกสี่วันไม่ทำมันเหมือนกับว่า
มันจำไม่ได้แล้วว่าฟังก์ชันพวกกล้ามเนื้อ
มันจำไม่ได้ครับ เช้าเย็นเช้าเย็นเป็นกิจวัตรเหมือนเราออกกำลังกายถ้าเราอยากเดินได้แล้วก็ออกกำลังกายเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับการกลับมาการอะไรพวกเนี้ยมันจะ เหมือน
มันจะพัฒนาได้เร็วอ่ะพี่มอง
ใช่ ตามที่เราเวลาที่เรามีให้มันเลยครับถ้าเราออกกำลังกายเย่อะทำเยอะมันก็มันก็จะดีขึ้นโดยตัวมันเองครับ
ใช อืมถ้าเกิดคนสนใจนี่เขาสามารถไปดูเครื่องได้ที่ไหนหรือว่าไปดูข้อมูลได้ที่ไหนอะคะ
ปกติแล้วครับเครื่องของเราเนี่ยครับก็คือลูกค้าก็จะลองลองการใช้งานก่อนเนาะเราก็จะมีสอง สองที่นะครับก็คือหนึ่งเราให้ลูกค้ามาลองที่นี่ที่นี่คือที่สวทชนะครับอยู่ที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อ่า อ๋อต้องนัดมาก่อนใช่ไหมคะ
นะครับ นัดล่วงหน้าครับเราไม่ได้เรา walk in ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าของเราก็คือจะไปเจอกันที่บ้านเลยโทรนัดคิวไปหาที่บ้านถึงข้างเตียงเลย
อืม อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าสามารถโทรมาหาทางโวค่าแล้วโวค่าก็จะยกเครื่อง
ไปหาเขาถึงบ้านเลยข้างเตียงเลยใช่ครับก็จะเห็นเลยว่า
ไปให้ถึงเตียงเลยไปทดลอง อ๋อ
before กับ after เป็นยังไงเห็นตั้งแต่ day one ที่เขาใช้เลยจากปกติที่ยืนไม่ได้เดินไม่ได้ก้าวไม่ได้ after เป็นอย่างนี้โอเคไหมโอเคก็เช่าซื้อหรือว่าอะไรก็ว่าไปครับ
อืมอ่ะบอกเบอร์ติดต่อให้หน่อยสิคะ
อ่าถ้าถ้าเป็นทางออนไลน์นะครับ Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับก็ติดต่อพิมพ์ Google เข้าไปได้เลยครับเพราะ Woka W O K A นะครับอุปกรณ์ฝึกเดินก็ได้ครับแล้วก็จะเจอเราในทุกช่องทางเลย YouTube Facebook เว็บไซต์เจอเราหมดเลยครับใน Google พิมพ์เข้าไปเลย
อืม
Woka นะครับหรือว่า ติดต่อมาที่ผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า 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 แปด สอง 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 สาม ครับคุณนัทครับก็เดี๋ยวโทรมาก็จะมีการประเมินอาการมีการถามไถ่อาการกันแล้วก็ประเมินเบื้องต้นแล้วก็ลองนัดทดลองกันครับ
อืม อ๋อโอเคใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ
ครับ